อาจารย์เมื่อกี้พูดถึง ball of foot ผมไม่ค่อยได้พูดถึงมันเป็นท่าที่ไม่สุภาพส่วนนี้นะครับ ที่ต่อจากนิ้วเท้าลงมาเป็น ball of foot จุดที่มีความสำคัญตรงนี้นี่คือ ball of foot ก็คือปลายเท้าที่เราเรียกกันอันนี้อันนี้นิ้วเท้า ถูกไหมอาจารย์เอกวิทย์นี่นิ้วเท้านะ
แต่ได้ข้อผิดพลาดเยอะมากเลยครับที่ที่ท่านอาจารย์ถาวรทำอยู่นะ
เห็นไหมครับ
เนี่ยที่ท่านอาจารย์ถาวรทำที่ท่านอาจารย์ถาวรกำลังทำอยู่เนี่ยครับ นี่คือข้อผิดพลาดการเคลื่อนไหวของการลงของการวางเท้าลงบนพื้นนั่นหมายความว่าเรากำลังเอาปลายเท้าจิ้มพื้น
เจอบ่อย ปลายเท้าจิ้มพื้น
และขณะที่เคลื่อนที่ปลายเท้าจิ้มพื้นแบบนี้มันจะเกิดสภาวะ แรงเบรกที่กระทำต่อพื้นสูงมากเพราะฉะนั้นการวางเท้าเนี่ยอาจารย์ถาวรก็จะวาง
นี่ ball of foot
จะวางบน ball of foot เห็นไหมครับ เมื่อวางด้วย ball of foot เนี่ยมันจะตำแหน่ง ball of foot ถูกพื้นก่อนแล้วหลังจากนั้นมันก็จะกลิ้งไปสู่ปลายเท้า เห็นไหมฮะ
ball of foot แล้วปลายเท้า ball of foot แล้วปลายเท้า
ball of foot และปลายเท้าเห็นไหมครับ
อันนี้จิก
อ่าอันนี้จิกเท้า
นิ้วเท้า นี่จิกเท้าสำคัญมากนะอาจารย์ในวิทย์ตรงนี้
เนี่ยครับหลายเด็กเด็กหลายคนทำทำแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจิกเท้าอยู่แบบนี้นะครับเวลาเข้าใน ladder แต่จริงเท้าเนี่ยเกือบต้นเท้าเนี่ยเกือบแตะพื้นเพราะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นเท้าเกือบแตะพื้นเนี่ยน่องจะถูกเหยียดมากเพราะฉะนั้นการกระดอนพื้นจะดีกว่า
เกือบแตะพื้น ไปที่น่องถูกเหยียด ครับ
เห็นไหมครับ นะครับอันนี้อันนี้สำคัญมาก
ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่จริงมันเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆในเรื่องนี้แล้วมีผิดกันเยอะ
โอ้
ต้องระวังนะครับ
แล้วนี้คือคือเขาเรียก เอ่อ common mistake ผิดเป็นปกติ
<laughs> ปกติ common mistake ผิดเป็นปกติ
common mistake ผิดเป็นปกติ
เราต้องตัดความปกติจากความผิดพลาดออก
มันต้องเอา มันเป็นความเป็นสิ่งที่ผิดปกติเพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหว และเป็นการ ที่เท้าลงพื้น โดยตำแหน่งของเท้าลงพื้นสัมผัสพื้นไม่ถูกต้อง
ครับ
และถ้าเหมือนนักวิ่งเนี่ยถ้าเป็นนักวิ่งแล้ววิ่งอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม วิ่งแล้วปลายเท้าลงพื้นอย่างนี้ตลอดมีนะมีนะเนี่ยนี่
เออ
อ๋อ มีคำถามเยอะมากนะครับในกลุ่มการวิ่ง
<laughs> มีคำ